สวัสดีครับพบกับไปชีวิตแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม RoV นะครับ ตอนนี้ ผมก็จะมา เล่นหนึ่งหนึ่งนะครับ ผมเล่น ห้าห้าไม่ได้นะครับ เพราะมันใช้เวลานานนะครับ ผมต้องมาดูก่อนว่าทำไงถึงจะลงคลิปไม่ ยาวเกินสิบห้านาที <sighs> ไปเลยอืมอืมอืม เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะเล่นตัวอะไร ผมก็ได้ใช้เงินไปซื้อแพนด้ามา แล้วผมก็จะเก็บซื้อ ไอ้นักมวยนะครับ แพนด้าอืม อืม แพนด้าตัวนี้ก็เก่งนะครับ ตัวนี้ก็เก่งอยู่ แล้วท่าแรกกับท่าที่สามนะครับโคตรแรงเลยข้อสองเป็น ท่า ขึ้น เคลื่อนที่แล้วก็ตบมันมันจะได้มึนนะครับ ก็ใช้ท่าแรก แล้วก็ท่าสามเลยนะครับ ถึงได้คิวได้ แต่ถ้าตัวไหนอึดอึดก็ทำไม่ได้ ตัวทราย ได้เลยได้เลย ง่ายแน่ ตอนนี้ผมกำลังกินลูกอมอยู่นะครับ โคตรหวานเลย ว่าเปิดเสียงดังเกินไหมเนี่ย
Did I turn off the stove?
ดังเกินเสียง มาเลยทรายทรายน้อย ไม่ได้หรอก แบบสู้กับพี่น้องมันไม่ดี น้องมันกาเกินไอ้น้อง ไม่ได้ไม่กินไม่กินหรอก ไอ้ทรายเล่นเป็นวะเนี่ยเล่นเป็นป่ะเนี่ยทราย ฮึบ มุทืบ เก็บเลือดก่อนเก็บเลือดก่อนเดี๋ยวตาย ตายนี่โคตรหา โดนป้อมตีตาย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องก็เป็นเรื่องธรรมดานะเคยมีคนตายอยู่ ก็เป็นได้ เฮ้ยทำไมเลือดลงน้อยหรือว่าไอ้ทรายมันเก่ง ไอ้ทรายมันเก่งเดี๋ยวผมจะซื้อทราย นิดนิดนิด เนี่ยดูห้าสามกระโดดตบ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนู หนู หนู โคตรเท่นูบเลย ฮุบขี้นูบนูบอะไรมันช่างมันเถอะ ไป เราเล่นแบบตานี้ตาชิว ชิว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  วิววิวอย่าลงทรายตะขานะนี่ไอ้ทรายไอ้ทราย ไอ้ไอ้ทรายไอ้ทรายไอ้ทรายโอเคตายพร้อมกัน ถือว่าไม่ไม่ได้เป็นเลย เรื่องปกติ ปกติบ้าอะไรล่ะ โลโลป้อมเอ้ยคีคี คีบคีบเอ้ยช่างมันเถอะ สู้เลย เพื่อนสู้เลยสู้เลย โอ้โหตัวไฟมันโคตรวิ่งเร็ว เฮ้ยแพนด้าแพนด้านะ โอ้ยกอง มันหนีมันหนีมันแกก อุ้ยเข้ามาทำไมวะ แล้วผมจะนี่ซื้อนี่ ก็ฟื้นฟู จะได้ตายแล้วฟื้นได้ โอ้ยแบตหมด ช่างมันเถอะ โอ้ยอะไรอ่ะโอ้ยโอเค ว่าจะกดเลยมั่วซะแล้ว ซ้าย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  อย่างง่ายได้สู้อย่างง่ายได้ โอเคโอเคโอเค โอเค โอเคได้อยู่ได้อยู่โอเคโอเค โอเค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  โอเคป้อมพังแล้วมัน มันมันคงจะนี่โกรธ มันก็จะเล่นเก่งขึ้น คงจะมันน่าดู โคตรมัน ตานี้จะเล่นโคตรเร็ว เอ้ยไม่เอาดีกว่าเราจะเล่นกับมัน เพราะมันสนุกดี เฮ้ยโดนเองโดนเองมาเลย มาเนี่ย มาดีไซ มันก็แพ้หรอก ตัวตัวไซ เย้พอดีเลย ตอนนี้จบโคตรไวเลยนะครับ พอมีแพนด้าจบโคตรไว ตื้อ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  โอ้โห เล่นโคตรง่ายดูดูผมออกของ ดูมันออกของสิ ออกของโคตรกาก ตืดตืดตืด ปึ๊บ เดี๋ยวให้ดูว่าผมมีตัวอะไรมั่งนะครับ ก็ผมก็เคยรีวิวไปแล้วไม่ใช่เหรอ เออรีวิวครั้งนึงดีกว่า ผมอยากได้นี่มากเลยครับแวนเฮลซิงร่างไอเนี่ย ไอตัวเนี้ย โคตรอยากได้เลย โคตรสวยเลยร่าง เขาอยากได้มาลอส ตัวแบบนี้โห โคตรเท่ ผมจะบอกตัวที่ผมอยากได้อินจาไซ แล้วก็ เฮ้ยอะไรอีกเนี่ยแล้วก็บูคองเนี่ยบูคอง นี่บูคอง เดี๋ยวให้ดูนี่ครับบูคอง แล้วก็ นักมวย แบทแมน นี่แบทแมนโคตรเท่ฝนตกด้วย ดงเปียกนะ <laughs> แล้วก็อันนี้ อืมแล้วก็อะไรอีกนะ มีแค่นี้นะครับเดี๋ยวผมมีตัวห้องนี้แบบมีสกี เอ้ยไม่ต้องบอกเลยพูดยาวเกิน เอาไม่ต้องชวนไม่ต้องรับ ไม่ต้องชวนไม่ต้องรับคืออะไร ผมมีอยู่สามสิบเอ็ดอันนะครับแต่ผมจะเก็บ ซื้อ ไอพิกซี่ร่างไอเนี่ยครับอะไรไม่รู้อะ ชื่อโคตรยาว เก็บชิ้นส่วนเอาไว้ซื้อไอ้ปลาหมึกยักษ์ ผมก็อยากได้นะครับนะครับ ของไม่มีเลย ผมไม่ได้สายเติม เติมเยอะเลยโดนแม่ว่าเลย
Sit back and watch the fireworks.
<laughs> เอาเป็นว่าคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีครับครับผม ถ้าท่านผู้ชมอยากให้ผมเล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ เอ้ยลืมบอกไป ถ้าใครอยากให้ผมเล่นกับ Title จี จี พี พี เค Channel ก็บอกผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นด้วยนะครับ บ๊ายบาย